สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ มีอ้ายผู้หนึ่งเพิ่นถามเด้อค่ะว่า SEO คือหยัง มันคือหยังบอกแหน่ มันเป็นจั่งใดนะคะ S กับย่อมาจากแชร์นะคะ E ย่อมาจาก Engine เนาะ O ย่อมาจาก Optimization หมายถึงคนดูแลเว็บไซต์นะคะสำหรับช่อง YouTube สำหรับช่อง Facebook นะคะอ่าบ่ว่าจะเป็นให้กับบริษัทบ่ว่าจะเป็นให้กับออฟฟิศที่เขาว่าจ้างตรงนี้เนาะแล้วเป็นหยังโรสคือรู้ดีแท้นะคะอ่ามีคนถามโรสรู้เพราะว่าโรสเคยเปิดออฟฟิศทัวร์อยู่ที่พัทยานะคะแล้วโรสไปจ้างอ่าคนดูแลเว็บไซต์ให้โรสเนาะเพราะว่าโรสอยากให้คนแบบเห็นออฟฟิศของโรสนั่นน่ะนะทั่วทั่วโลกนะคะ ให้เขามาซื้อตั๋วเครื่องบินกับโรสให้เขาแบบว่า ให้เขามาซื้อแพ็กเกจในการเที่ยวซื้อโรงแรมกับโรสนะคะเนาะโรสก็เลยต้องไปจ้างเว็บไซต์นะคะบ่แม่นถูกๆได๋พ่อแม่พี่น้องจ้างแพงอยู่ไดนะ แล้วก็เราก็ต้องให้อีเมลเขาไปให้ password เขาไปนะคะ เพราะว่าเขาจะเข้าไปทำการแก้ไขเอ่อบ่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอที่เราใส่ไปนะคะบ่ว่าจะเป็นหัวชื่อข้อข้อคลิปนะคะ ตัวนี้เนาะเพิ่นก็จะเข้าไปแก้ไขให้เป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยอิหยังก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ล่ะเขาเรียกว่า SEO นะคะ คนดูแลเว็บไซต์ให้เรานะคะอ่าเขาก็จะดันคลิปเราไปนะคะ ดันช่องของเราไปนะคะเฮ็ดให้ช่องเรา perfect นะคะ ถ้าเป็น SEO ปลอมนะคะ เออเขาก็จะคุยกับเราบ่นานดอกบ่ถึงสามอาทิตย์ดอกนะคะ พอเขาได้ทุกอย่างหมดแล้วนะคะ เป็นหยังเขาไปหาแต่ช่องที่ว่าสร้างรายได้นะคะ ที่โรสเห็นน่ะที่พี่เขาเอามาเล่าให้โรสฟังว่าเอ่อเขาไปหาแต่ช่องที่สร้างรายได้ก็มาพิมพ์แบบนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าช่องที่สร้างรายได้คือมันง่ายไงทุกคน พอได้อีเมลพอได้ password ไปแล้ว เขาก็แค่เอาไปเปลี่ยนซื่อๆแล้วเขารู้ว่าคนที่สร้างรายได้แล้วอะคือว่าเอ่อเขามีบัญชีรับเงินแล้วนะคะ มันก็ต้องใช้อีเมลตัวเดียวกันใช้ password ตัวเดียวกันในการล็อกอินนะคะ เขาก็เอาแค่เอาอีเมลเราไปนะคะ เอาไปเปลี่ยน password เจ้าของก็เข้าบ่ได้แล้วนะคะ ไปเปลี่ยนเบอร์โทรอิหยังเรียบร้อย เจ้าของเข้าบ่ได้แล้ว บัดนี้สิเฮ็ดจั่งใดล่ะนะ เงินก็เฮ็ดไว้นะคะ สะสมไว้ อุตส่าห์สะสมไว้นะคะ เขาก็เอาไปแล้วนะคะ คันเขาได้ไปแบบเอ่อเขาได้ไปยี่สิบคนนี่ เงินเข้ากระเป๋าเขาส่ำใดนะคะ ดีบ่ดีนะ เขาเอาช่องไปขายให้ผู้อื่นอีกนะคะ ช่องมันสามารถขายได้นะจ๊ะอ่าเขาเอาไปขายให้ผู้อื่นนะอ่าสร้างรายได้ให้กับเขาอีกเด้บัดนี้นะคะสำหรับ SEO โตปลอมนะคะ คนดูแลเว็บไซต์โตปลอมนะอ่าเขาก็ หาเงินในทางแบบสแกมเมอร์นะคะอ่าเป็นหยังโรสคือบอกว่าสแกมเมอร์นะคะ ในการเขียนของเขานะ มันก็บ่ได้ perfect เลยนะคะ ในการเขียนของเขาอ่าถ้าผู้ใดอยากเบิ่งนะคะโรสเอาอ่าโรสแคปข้อความนะคะ เขียนไว้อ่าแชร์ภาพไว้ใต้คลิปนะคะเอ่อก็เข้าไปเบิ่งนะคะ แล้วเราก็ปักหมุดไว้ให้นำนะคะ สักพักหนึ่งน่ะเขาเขาเป็นช่องอวตารมาไดอ่าเขาบ่มีโปรไฟล์มาพอโรสเอ่อตอบกลับไปว่าขอบคุณนะคะ เขาก็ไปเปลี่ยนโปรไฟล์ของเขาไปเปลี่ยนน่ะในการเขียนน่ะ ในการเขียนแบบให้คนรู้ว่าเออเนี่ย ฉันเป็น SEO นะจั่งซี้แหมบรรยายอะเขียนคำบรรยายนะคะใต้ใต้ช่อง YouTube ของเขา แต่ว่าเขาบ่ได้มี Subscribe ติดตามนะทุกคนอ่าก็เลยเอาไปให้สามีเบิ่งสามีว่าปลอม fake อ่าคันจะเป็น SEO เนี่ย เธอต้องเป็นคนหาหาเว็บไซต์ของ SEO โดยตรงบ่แม่น SEO มาเสนอตัวแบบนี้ เพิ่นว่าไอ้ระวังเด้อเพิ่นว่าเดี๋ยวช่องของเธอนั่นน่ะ มันสิถูกขายออกไปให้คนอื่น ไอ้เฮ็ดมาตั้งนานเพิ่นว่าไอ้มันสิถูกขายให้คนอื่น ดีบ่ดี เธอเข้าช่องของเธอบ่ได้ซ้ำเพิ่นว่า ขนาดเพิ่นอ่านเพิ่นก็ยังรู้นะคะ สามีหั้นน่ะเพราะว่าเพิ่นว่าอังกฤษบ่ได้เขียน perfect เพิ่นว่าไอ้เหมือนกับแบบว่าพวกอินเดียพวกแบบเอ่อทางประเทศอื่นจั่งซี้แหมเอ่อที่ว่าสามารถเอ่อพิมพ์อังกฤษได้เว้าอังกฤษได้ แต่ว่าคำอังกฤษอะมันบ่ได้ perfect เพิ่นว่ามันบ่ได้ perfect ถ้าพวกเว็บไซต์จริงๆอะเขาจะเขียนอังกฤษ perfect มากเพิ่นว่าเอ่อขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลก์นะคะ ดูแลรักษาสุขภาพเด้อนะคะ